โอเค สวัสดีคุณพี่ครับ
สวัสดีครับ
อ่ารอบหัวค่ำแล้วกันนะครับ ตอนนี้หกโมงกว่าแล้วจะทุ่มแล้ว
ครับ
คุณพี่ต้องการซื้อตู้ลำโพงเอาไปใช้งาน ใช้งานที่ไหนนะคุณพี่
ใช้งานงานด้านอบรมเรื่องอบรมดับเพลิงครับ
อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่เขตบางปู
อ่า อยู่ที่เขตบางปูนะโหเดินทางมาไกลอยู่นะโหน่ารักที่สุดเลย
ครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ ขอบคุณทั้งสองท่าน
ครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านนะ
ครับ
คุณพี่มาดูลำโพง เป็นไงเสียงใช้ได้ไหม
เสียงเยี่ยมเลยครับ ใช้ได้เยี่ยมเลยครับ
ชมจากใจนะ
จากใจครับ
อ่ะลดไปอีกห้าร้อย เดี๋ยวไปเก็บที่พี่คนนู้นแทนนะแซวเล่นนะครับคุณพี่ชัดเจน
ครับ ชัดเจนครับเจนใช้ได้
อ่า ตัวนี้บลูทูธได้ ยู เอส บี ได้ขนาด สิบห้า นิ้วนะครับ เป็นรุ่นลากนะครับ ดึงอ่าอย่างนี้ก็ลากมาก็ได้
ครับ
นะครับ อย่าไปสลับกับกระเป๋านักเรียนลูกนะ
ครับ
นะฮะ ไม่ใช่เอากระเป๋านักเรียนลูกไปแล้วลูกเอาอันนี้ไปแทนไม่ได้นะคุณพี่นะ นะฮะ กระเซาเยอะแยะ ตัวนี้ delay echo ได้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่า นะครับ ของคุณพี่เขานะครับ ก็จะมี headset ก็เอามาทดลองกับตู้เนาะนะครับ อ่า สรุปว่าเราก็ลองกันไปลองกันมานะครับ ก็ชอบใจนะครับ อ่า ก็ยกไปทางนี้ต้องขอขอบพระคุณด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ฟังเสียงเพลงแล้วกันอ่า โอเค เอาแค่นี้พอ ตัวนี้นะครับ บลูทูธได้ ยู เอส บี ได้ Delay Echo มีให้พร้อมนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ในตัวนะครับ ไปถึงก็ชาร์จก่อน แปด ชั่วโมงนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ใช้ไปได้เลย หนึ่งถึงสาม ชั่วโมงนะครับ ถ้าสินค้ามีปัญหากลับมาหาเรานะครับ แล้วตัวนี้สามารถใช้แบตเตอรี่รถยนต์ได้ สิบสอง โวลต์ อ่า ในกรณีที่แบตหมด เฮ้ย หาที่ชาร์จไฟไม่ได้ ลากสายมาจากแบตเตอรี่รถยนต์เลย เสียบเข้าได้เลย ดำเข้าดำ แดงเข้าแดง บวกเข้าบวก ลบเข้าลบนะครับ และทั้งนี้ทั้งนั้นพอเราเลิกใช้งานแล้วหลังจากแบตหมดแล้วก็เอากลับมาชาร์จที่บ้านหรือที่สำนักงานได้ ทิ้งไว้ แปด ชั่วโมงนะครับ ตามที่คู่มือเขามีบอกเป็นภาษาไทย
ครับ
อ่า รู้สึกว่าคุณพี่เขาจะไม่ค่อยถนัดภาษาไทย จะเน้นเป็นภาษาพวกอังกฤษ
อ่าได้หมดครับ
ฝรั่งเศสนู่นนี่นั่น
ครับ
เกาหลีญี่ปุ่น
ได้พม่า
<laughs> กระเซาเยอะแยะกันเล่น สำหรับวันนี้ขอบคุณคุณพี่ทั้งสองครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ